สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงชัชชุอรโมกศรีหรือว่าบุ๋มบิ๋มสาวน้อยคนเก่งของเรากันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าเมื่อคืนเธอก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม มาครบทุก skill ครับทำ top score ไป สิบเจ็ด แต้ม ยอดเยี่ยมมากๆครับทำ top score มาไม่รู้กี่นัดแล้วครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงโมเมนต์น่ารักของชัชชุอรกันครับ ในช่วงที่ระหว่างรอเพื่อนซาริเย่เสิร์ฟ บุ๋มบิ๋มก็มีการกระโดดตบด้วยครับ กระโดดตบในสนามเลย ถือว่าเป็นการวอร์มร่างกายเล็กๆน้อยๆ ก่อนที่จะเริ่มเล่นแต้มใหม่ครับ น่ารักจริงๆครับชัชชุอร เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักในสนามของชัชชุอรอยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในนามทีมชาติ หรือว่าจะเป็นการแข่งขันให้กับซาริเย่ก็ตาม ก็เหลือเวลาไม่มากแล้วครับ กับการอยู่กับซาริเย่ในฤดูกาลนี้ ยี่สิบสอง นี้ก็จะเป็นนัดสุดท้ายแล้วของซาริเย่ในรอบนี้ครับ ก่อนที่จะมีการแข่งขันรอบต่อไป เราก็มารอเชียร์สาวไทยของเราให้กำลังใจสาวไทยของเรากันต่อครับ